สวัสดีจ้าพบกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้นางกะสิพาพี่น้องมากินนี่จ้าตำซั่วข้าวปุ้นใส่ตีนไก่แล้วก็อัน ผักขาจ้ะผักกินกับเฮาแล้วก็มีผักสลัดแล้วก็มีผักอันชีเฮาหน่อยนึง ผักหอมป้อมเฮาหน่อยนึงแล้วก็ ใบนั่นสะระแหน่เฮาจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะนางก็ทอดปลาส้มกับอันทอดอัน หมูหมู นางเฮ็ดคือสเต็กนี่จ้ะหมักไว้หมักตอนใหญ่ๆไว้แล้วนางก็เอาไปทอดกับปลาส้มนางหมักไว้นุ่มจ้ะ อันนางเฮ็ดตอนน้อยตอนใหญ่จ้ะอันนี้นางเฮ็ดคือจั่งสเต็กไว้พ่อใหญ่นำนุ่มจ้ะ พู้นน่ะจ้ะ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ อาหารนางก็กินจั่งซี้ล่ะ บ่บ่ค่อยกินข้าวจ้ะ มาจ้ะเฮามากินกัน มื้อวานนี้นางซื้อนางไปร้านพี่เพิ่นนางไปซื้อแคบหมูนางลืมไว้ในรถค่ะ บ่ได้กินซ้ำ พ่อใหญ่เอารถไปออกกำลังกายแล้วจ้ะ แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ ตำใส่น้ำปู บ่เคยกินจักเทื่อมากินบัดติดใจ บัดนี้ล่ะเพิ่นให้มามันเบิดสิได้ไปซื้อ นางบ่หั่นค่ะ นุ่ม นางอั่น หั่นเป็นตอนน้อยแล้วก็หั่นเป็น ใหญ่ๆจั่งซี้จ้ะนางก็หมัก แล้วนางก็ไปใส่ฟรีซไว้ ยามอยากเราก็เอาออกมาก็ยังนางว่าสิมีปก อั่น มีเมนูให้พ่อใหญ่จักมื้อนี่นางก็เอาออกไว้ซะมื้อคืนนี่จ้ะ อืม กินยามใดก็แซ่บค่ะ ตำบักหุ่ง ปลาส้มเนาะ วานนี้นางปลูกผักจ้ะ ปลูกผักหอมจ้ะ หอมบัวเฮาแล้วก็หอมชีผักชีแหน่ผักสลัดแหน่ ปลูกไปมันเดี๋ยวจะมันติดบ่ติดดอก พ่อใหญ่เลาฟ้าวไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายกลับมาอั่นเลาก็สิกลับมากินข้าวแล้วก็สิออกไปธุระจ้ะ นุ่มนุ่มจ้ะหมู นุ่มอีหลี มื้อนี้บ่เผ็ดปานใดจ้ะ แต่ก็ได้หูบห่างคือเก่าหั้นล่ะ บ่เผ็ดปานมื้อวานนี้มื้อวานนี้โอ้ยเผ็ดหลาย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจนางเอกก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ นางก็สิไปเยี่ยมคือกันไปค่อยไป ปิวไปนำ เมื่อวานนี่ปิวไปซี่ ค่ำมาก็ขึ้นมาอยู่จ้ะ นางก็แฮงบ่เก่งเนาะ บัดนี้แฮงมีกฎใหม่เข้ามา นางบ่ทันได้ไปศึกษาอีกอยู่เดะนี่จ้ะ สำหรับคลิปนี้นางก็พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งแล้วก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะอยากมาทักทายพี่น้องคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์ไว้นะจ้าเมื่อถ้ามื้อใดนางว่างแล้วนางมีเวลานางก็สิกลับไป เยี่ยมไปชมทุกบ้านทุกช่องคือเก่านะจ้าสวัสดีจ้า